ไปแล้วไปแล้ว <laughs> โอ้ยย่างบ่ทันแล้ว <laughs> สร้างแกงแต่กำลังหนหวยอยู่ ทั้งหมาทั้งหยัง ไปได้บ่ล่ะ ไปได้บ่มายุ่มมายั่วอยู่เฮียแตกแล้วอันมะเฮียแตกแล้วเฮียย่อยแล้ว <laughs> โน่โน่เขาก็ฮู้เนาะแต่เห็นกล้องต้องเฮ็ดแบบนี้โน่บอกว่า <laughs> ถ้าว่ามีกล้องละย่างดี <laughs> ถ้าเห็นกล้องต้องเฮ็ดแบบนี้อีก ไปไปไป ไป อันนั้นทั้งผุนผู้ใดสันผุน ทั้งผุนกับใบเขา เฮ้ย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  เบิ่งดากพี่น้องดากตุปูติปีอยู่ มีแตะดากใหญ่ๆมีแตะบันไทยใหญ่ๆ ออกเด้อออกเด้อออกเด้อ ออกเด้อออกเด้อ
เด้อ มานี่เลย มานี่เลย
อ๋อ วุ่นวีวุ่นวายแกลูกน้อง
ไม่เลี้ยวนะไม่เลี้ยวนะตรงไปเลย
เอารถอีกคุณโซ่รถรถ <laughs> รถเต็มถนน ไปแล้วนะคะพี่ชื่นกับโน เอา งานเขาแล้วท่านี่ เห็นแม่ตายห้องแล้ว <laughs> สาวใบเขา สายใบเขามาลอยกินยังนี่มาลอยกิน โอ้เก็บขยะให้เขา โอ้มาเก็บขยะ ย่านย่านย่าน
ไป
ไป
เดินต่อแล้วครับ เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งบ่ทันได้ย่าง
ปลูกแล้วละติหญ้านั่น
บ่ ปลูกเทื่อละครึ่ง บ่ทันได้ฮอดอีก 12 เดี๋ยวว่าจะค่อยเต็มครึ่งหนึ่ง เหลือหลายอยู่ครับ
ฮอดบ้านแล้ว เสียงหยังล่ะทางพุ่น ไผเบิ่ง ผู้ใดอยู่พุ่น เห่าอีหยัง ฮะ วัยรุ่น วัยรุ่น เห่าหยังวะ เห่าหยัง วัยรุ่นบ่ได้ไปนำเด้อนี่ เอ้า เฮ้ย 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 <laughs> แล่นลอยคุณลอย ไปแล้ว แล่นลอยคุณลอยเลย สะสู่สะสายเลย ลอยคุณลอยเลย ตัง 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 ตังอยากไปนำเนาะ ปะ หัก มีแต่คนหักเนาะ มีแต่คนหักพ่อใหญ่อุ่น แม่นบ่ ฮะ หักพ่อใหญ่อุ่น เออ หักพ่อใหญ่อุ่น คุณนายเฮ็ดหยังนั่นคุณนาย โอ้ย จ่ม จ่ม คุณนายคือบ่ได้ไปนำเนาะ จ่มแล้ว เออ คุณนายคือบ่ได้ไปนำเนาะ สะสู่สะสายเลย โอ้ย อันนี้จักอิหยังดอกนี่ ออก ออก จ่ม เสียงจ่มพี่น้อง จ่มแล้ว จ่ม ตังคือบ่ไปนำเนาะ มีโชคก็บ่ได้ย้านอิหยังเลย มีโชค เฮ็ดหยังล่ะคุณนาย ฮะ โอ้ย ทำความสะอาดให้เขาแล้ว ไปเลย ฮะ เป็นหยัง ผู้ใดหอมแก้มมัน ผู้ใดหอมแก้ม ผู้ใดหอมแก้มเนาะ <laughs> มีใช้เอาไปใส่นั่น <laughs> เออเขาสิตีได้ทั้งคนเนอะ สาสู่สาสายแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> อยากไปหาตังค์ เขาหนีแล้วคุณไปแล้วคุณนาย ออกเด้อออกเด้อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คุณค่ะคุณนายคุณนายมาพี่บะมาอยู่ใกล้ๆเขาวะ ก็ฝากกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวอุ้มบุญนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก็เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ